สวัสดีครับ ผม mario ครับ
สวัสดีค่ะ คิมเบอร์รี่ค่ะ เราสองคนรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถ
ครับผม
Eco Car Sedan ของ Mitsubishi Mitsubishi Attrage คันนี้ค่ะ
เป็นก้าวแรกที่ทำให้ผมได้สัมผัสกับก้าวที่เหนือใคร
ตอนที่คิมเห็นรถ Mitsubishi Attrage ครั้งแรก ขอบอกดีไซน์โดนจริง ๆ ค่ะ ห้องเก็บของท้ายรถนี่ก็ชอบค่ะ จะช็อปเยอะยังไงก็ใส่ได้หมด จุมาก ๆ เลยค่ะ
สำหรับโอ้ เครื่องยนต์โอเคเลยครับ เร่งแซงได้ทันใจ ไม่มีอืด แถมประหยัดน้ำมันถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตร
ห้องโดยสารกว้างมาก ๆ นั่งสบายสุด ๆ เลยค่ะ มีเนวี่ให้ด้วย ไปไหนก็ง่ายไม่เคยหลง
ขับสนุกมาก ๆ เลยครับ ช่วงล่างแน่นดีจริง ๆ มี ABS และ EBD ให้ด้วย ยิ่งทำให้โอ้มั่นใจสุด ๆ
ถอยจอดง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะคิมมีกล้องมองหลังช่วยดูให้
ต้องลองแล้วคุณจะรู้ว่า Mitsubishi Attrage ให้คุณได้เหนือกว่าจริง ๆ
เลือกก้าวที่เหนือใคร
เลือก New Mitsubishi ATTRAGE Be Beyond